ครับผม
เข้าใจเครื่องค่าขาดทุนงวดละสองพัน
อ๋อ ครับ มันตรงเลขดังเขาเจ้าติ
อืม
งวดนี้ตรงบ่ปู่งวดนี้ งวดนี้จะตรงบ่
งวด เที่ยวหนึ่งบ่ทันได้
บ่ได้
บ่ทันครับ
นี่ในเฮียนตั้งข้างนี่ได้เขียนให้เพิ่นสามงวดซ้อน
แต่ว่า เลขงวดนี้
เขียนเขียนแล้วก็ง่อย
เรือนข้างอ๋อ
อัน ก็ง่อยอันง่อยหัวขึ้นเนาะอ้าว <laughs> เขียนให้สามงวดซ้อนบ่ซื้อจักงวด
บ่ซื้อจักงวดอ๋อ
น่ะ
เพิ่นบ่มีโชค
เขาเจ้าบ่เล่นเลขทางนี้
เพิ่นบ่มี
บ่เล่นเลข
ปาด
เพิ่นแม่นบ่
เขาเจ้าฟังนำเวียกนำงานแหม
อ๋อ มีแต่แถวบ้านเราเนาะ
ซื้อเขาเจ้าก็บ่ซื้อหลายซื้อสิบบาทซาวบาท
มีแต่แถวบ้านเราบ่หั้นน่ะเล่นเลขหลาย
ตัวละพันสองพันหนึ่ง
อ๋อ
อยู่บ้านนั่นเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกเขาเจ้าท่าแต่เงินเลขอยู่บ้านน่ะซื้อหลาย
งวดงวดสามเก้าหนึ่งบ่คือมันออก
ครับ
ก็สามเก้าหนึ่งเนาะ
สามเก้าหนึ่งครับ
แม่นค่ะ
อ่ากัน
สามเก้าหนึ่ง
ก็ป้อนไปให้ก็เจ้าก็ยังบ่ถืออยู่
ครับ เขาเจ้าบ่
อืมดวงบ่มีเอาป้อนป้อนมาให้เจ๊แดงในบัดนี้
เขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าบ่ได้สนใจเนาะปู่ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแต่เวียกมันส่งเนาะเขาเจ้าบ่ได้
บ่แม่นแม่นบอกก็สร้าง
เขาเจ้าบ่
บ่ก็เจ้า
บอกแล้วก็แล้วถามเขาพร้อม
ก็เจ้าดังอี
ครับผม
อืม
ก็เจ้าดังเลขอีหยัง
ว่า
บ่ซื้อ
ขึ้นมาก็เจ้าได้
แล้วก็ปู่เคยบอกถือหลายโพด
ครับผม
อาจารย์คนอาจารย์ยังบ่บ่คิวทอปู่บ่เพิ่น
เขาเจ้าบ่ได้เล่นเลขมืออาชีพ
ครับผม
มาปึ๊บงวดนั้นปู่ได้
ตัวเพิ่นเลยไปเล่นสว่างเมื่อนั้นโอ้ยอัน
งวดมันออกกันเก้าหนึ่ง
พ่อใหญ่หลุยซั่นน่ะว่า
ครับผมเก้าหนึ่งพลังพลังเก้า
เคยเห็นหน้าปู่อยู่เดะ
เก้า
สอง
อยู่นำ
สอง
ครับผม
สว่างนี่ล่ะ
เฮา เฮาฝากหมานบ่
ปู่ฝันมา
เคยเห็นพระอาจารย์
ฮื้อซั่นน่ะเลขเลข
โอ้
อยู่
เลขเขียนฝากหมาน
สร้างไว้ปู่อยู่
ครับผมครับ
ได้ซื้อห้าสิบคูณห้าสิบเพิ่นได้ซื้อ
ปู่ปู่ว่าซั่น เอาสร้างมาให้สองตัวเด้อว่าซั่น
อืม
งวดนั้นก็ได้
ครับผม
ก็ได้ห้าสิบบาท
มึงบาดมันกูสิฟาดมึงละสอง
อืม
สร้างสองตัว
เก้ากับสิบเก้า
เลขนะ
<laughs> สร้างสร้างกันเก่าเนาะปู่เนาะ
เออสร้างสองตัวมาให้สร้างแม่กับลูกเนาะ
ครับ สร้างสองตัว ครับผม
อืม
ยังก็โซ่ตีหานออกไปหันเขาก็เก็บเห็ดอยู่หันก็เลยจ้างมาเบิ่งเห็ดว่าปู่เรียกตัวใดวะว่าเสือๆโลด
เพิ่นโม้เขาเดี๋ยวจังน้อย
สองเก้ากับสิบเก้า
อืม
เพิ่นก็สิ
ถือทั้งบนทั้งล่างเด้
เดี๋ยวจังน้อยเพิ่นก็ออกไปทั่วทีปเด้นี่เพิ่นจะอัดเสียงพร้อมเด้นี่
บ่เป็นหยังบ่ บ่เป็นหยังครับ บ่ได้ บ่ได้บอกเป็นหยังดอกปู่
มีแต่เสียง
อัดเสียงซื่อดอก บ่เห็นบ่ได้เห็นหยัง
อือ
ครับ ปู่บ่ให้เป็นแนวทางบ่งวดนี้ปู่บ่ให้จักหน่อยได้บ่
ว่าเว้าขึ้น
จักจักลองเบิ่งแหน่ปู่
นั่น สองแล้วตัวเด่น
สอง
อืมที่สองยัง
อืม
สองตัวเด่น
เดือนสอง
ว่าหันเด่นสี่เด้
เด่นสี่
เลขก็มาแห้งๆได้
งวดแล้วมาเด่นสี่
งวดนี้เด่นสองเด้อ
สองเที่ยวนี่
งวดนี้เด่นสอง
หกแปดล่าง
สอง
ข้างสองก็น่าจะบน
สองจะหาจับคู่กันอยู่แหล้ว
จับคู่สองหา
ผม ผมเลขผมสองห้าเลขผม
สองศูนย์
เล่นสองไป
ครับ ผม ผมเลขผมสองห้าตัวตัวหนึ่ง
บ่ถ้าเอานำพระอาจารย์นี่ล่ะเอา
อืม อันพระอาจารย์นี่ล่ะ
นำอาจารย์นี่ล่ะเอา
รุ่นนั้นสามกับแปดมาพร้อมกัน
ฮอดแต ฮอดแต่ว่าท่านได้เฮ็ดได้หยัง
เออ ยังบ่เห็นอยู่ วันนั้นได้ปู่ได้ปู่
มีมีมีแต่นิมิต
งวดนั้นสามกับแปดมาออกน้ำกันเลย
มันน่ะนิมิตจังซี่นะ
นิมิตว่างใดคะ
ครับผม
แต่งวดนี้ว่าเป็นสอง
ฟังฟังปู่นิมิตก่อน
งวดแล้วว่ามันสี่
อืม
โลงโลงศพเนาะโลงศพกับโลงเย็น
ค่ะ
โลงเย็นมันมันตายหลายๆเนาะ
ครับผม
ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก
อืม ครับ
มันมีหีบศพหีบศพก็บ่ได้เสียบไฟอยู่แต่ว่ามีไฟนะ
อืม
อืม
มันก็เลยไปไปเบิ่งแนวว่าซั่นจักผู้ใดผู้ตายอยู่ในหันว่าซั่น
ครับผม
ก็เลยไปส่องเบิ่งนี่หีบศพก็บ่ บัดงวกไปทางข้างอีกบัดไปเห็นหีบศพ
ครับ
บ่แม่นหีบศพเด้บัดนี้เพิ่นเอาเฮียนรถสุกเฮาแหมเฮียนรถสุกใหม่แหม
อืมค่ะค่ะ
อ๋อเห็นรถสุก
เพิ่นเอาสาดไปปู
ปู
ปูอันเด็กน้อยมันตายอยู่ในหั้นตั้ง สามสี่ คนบ่ล่ะ
อ่า
ปูฟันบ่ปูฟันงวดนี้บ่
ตายมัน นิมิตไปนั่นว่า
นิมิตอ๋อนิมิตนี่ปูนิมิตครับผม
อืม
มันเขาเพิ่นเอาหุ่นหุ่นเฟี้ยงมัดเฟี้ยงเฮานี่แหมมัดเฟี้ยง
ครับผม
ไปไปไปเนื่องไว้ทั้งเทิงเอาเด็กน้อยนอนเรียกกันทับกันซิ
ครับ
ในเฮียนรถเอาผ้าห่มเก่าๆปกไว้
ครับ
บัดนี้ เขาเพิ่นเอาหมวกเอาหยังมาใส่มันมันเอาไปเบิ่งก็เลยดึงอันนั้นออกดึงมัดเฟี้ยงออกบ่ได้เปิดผ้าห่มเบิ่งเพิ่นมีแต่เด็กน้อยตาย
ครับ ครับ เด็กน้อย
อ๋อ
เด็กน้อยก็
เด็กเด็กน้อยไม่ยิ่งเด็กน้อยไม่ยิ่ง
ยิ่ง
มัน
เด็กน้อยผู้หญิงตาย
สองสามปี อ้าวคือมันมากองไว้จังซี่ว่าซั่น
อืม
ย้านติดโรคติดอันนั้นน้ำมันว่าซั่น
ครับผม
อืม
เขาว่า
ครับ
ก็เลยไปไปไปเสียผ้าไปทิ่มซั่นก็เลย อันหาเด็กน้อยผู้ชายมา
ครับ
อืม
สิบวชให้มันจุงอะนะ
ครับ
จุงซุ่มมันไป เมื่อพระท่านได้กำลังสิ บวชเป็น
เด็กน้อยเลย
เมียก่อน เอ้ยอ้าวคือฝันแนวนี้
เลขสิมีหนึ่งบ่ค่ะปู่
นิมิตแนวนี้
หนึ่งมันหนึ่งบ่อาจารย์
เด็กน้อยก็หนึ่งนั่นแหละเด็กน้อย
เด็กน้อยไม่ยิ่ง
ตายก็สิศูนย์
ผู้หญิงผู้หญิงกับผู้หญิงกับสี่
ที่เป็น
ก็บ่ตก
เด็กน้อยไม่ยิ่งเป็นสอง
แม่นบ่ปูน้อยผู้หญิงเป็นสอง น้อยผู้หญิงเป็นสอง
คัน ทำสิบสี่สิบห้าจังเป็นสี่
หรือสียังบ่
สี่ยัง
อืม
สี่ยังก็สิเป็นสี่หยังสี่ศูนย์คือเก่าน่ะเด็กน้อยตาย
จักแหล้ว สี่หกเด็กเจ้าของนั่นแหละ
สี่หก
คันสิบสี่สิบห้าปีเป็นสี่ไม่ยิ่งเล็กน้อย
สี่เก้า
สี่หกสี่
อืม
คันเด็กน้อยซ้ำ
ว่าไปเนาะ
น้อย
สี่ปีห้าปีฮอดแปดปีนี่เป็นสองรวด
ๆอ๋อ
ผู้ฟันย่ำได้เป็นแม่นรวดถือ
อืม
อืม
สอง
ตีบ่ถูก
เด็กน้อยตาย
นิมิตไปประเทศเนาะ
ผู้หญิงติ เด็กน้อยผู้หญิงตาย
เห็นโลงศพเห็นโลงก็สิเป็นสี่ เด็กน้อยตายก็สิเป็นหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ติ ศูนย์หนึ่ง คืออยู่เนาะเนี่ย
สี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย แต่ปูเพิ่นก็ให้เด้อปูให้ ศูนย์สองปูปูเพิ่น
สองศูนย์มาแห้ง
ศูนย์สองสองศูนย์ปู
สองศูนย์มาแห้ง
บนเนี่ย ปูเพิ่นให้ สองศูนย์
ก็จัง อันก็เจ้า ก็จังบอกมันประตูซักนะประตูซักไส้นะ
ครับผม
อืม
คุ้มก็เจ้าซื้อเด้
อืม
อืม
แปดสามเห็นว่ามันออกแปดสาม
อืมครับมันออกแปดสาม
ก็เจ้าเด่นมาแปดสามลางแน่มันว่าล่ะ แต่ว่าบ่แม่นซั่นดอกแปดสามมันต้องเป็นบนซั่นเนาะ
อืม
คุ้มก็เจ้าซื้อ
ครับ
อืม
มันออกศูนย์แปดสาม
ครับบนศูนย์แปดสาม
พระอาจารย์มีไลน์บ่ขอไลน์แหน่
บ่มี
บ่มี
ฮะ
บ่บ่บ่เฮ็ดบ่
โทรซั่น โทรมาถาม
มีแต่ มีแต่มีแต่ มีแต่นั่นซื่อ
ฉันขอเบอร์โทรโทรมาถามเลข ขอแหน่สิได้ไปซื้อเนาะ
ผมก็จะมามาเองแล้วใกล้ๆหนึ่งมาใกล้ๆมือก็ได้มาอีกทีหนึ่งมาหาปู่ใกล้ๆมือ
มาไปซื้อ มาเองเที่ยบ่มีเวลามา
โอ้ใกล้มือเนาะ
งานเรามันก็หลายขอเบอร์โทรนำปู่นำพระอาจารย์นี่ล่ะ
ใกล้ๆมือก็จะมาเองบ่ไกลเด้อมันจักหม้องปู่ล่ะ <laughs> มื้อวันที่สิบสี่สิบห้าก็ได้มาก็ได้นี่นะใกล้ๆมือ
มาโลด
ไอ้มือจะมาเบิ่ง
ครับใกล้ๆมือเนาะปู่เนาะวันสิบสี่สิบห้า
มื้อออกรถจั่งมาหั้นล่ะ
บ่ได้ บ่ได้ไป
มาแล้วก็ไปซื้อ
โอ้มือออกงานมันหลายมีแต่มือออกเถาะสิบสี่สิบห้าประมาณสิบสี่สิบห้ามา มื้อสุดท้ายมันงานมันหลาย เด็กออกมื้อสุดท้าย
งานไส
งวดแปดสามยังจึงบอกเขาเจ้าครับ
ครับ
บอกถ้าบอกเมื่อว่าเพิ่งสลาเนาะเขาเจ้าน่ะบ่ใครซื้อเลขแล้วต้องหมดน้ำตาบัดนี้เขาเจ้าบ่ใครซื้อเด้
โทรมาถามเอาละมื้อสิออก
ครับผม
สี่มื้อซ้อนมาบอกเขาเจ้าแปดสามแปดสาม
แปดสามอืมมันออกศูนย์แปดสามบ่ปู่
ศูนย์แปดสาม
ครับบนศูนย์แปดสามข้างล่างห้าเจ็ดมันนะ
เลขล่างก็เจ้าดังมาน้ำเก้ดอกเก้แดงแปดสามเพิ่นไปทายมาทางใดวันนี้
แม่น อืม
ตะกี้เนาะ
ครับ
มันสิออกบนกันเนาะว่า
อืม
รถรถหาเจ็ดก็คักอยู่
หมดพระตัวซักไส้มันกับพาไปหาจันทร์หื้อมันเนาะเพิ่นพากันไปเพิ่นก็
ครับห้าเจ็ด ครับผม
เพิ่นก็พากันไปตัดออกจากเพิ่นก็
เออแม่น
อืม
เว้าฟังอยู่
บ่ถือข้อมู
อืม
เว้าฟังว่านเนาะเนาะเนาะว่านเว้าฟังอยู่ตัดตัวเดียวบ่บ่ซื้อตัวเดียวน่ะ
อืม
ตัดออก
หมดแต่จันทร์หื้อมันก็
ปูน ปู
ตัวอื่นซื้อเบิด
ซื้อเบิดบ่ซื้อตัว
หลักแปดแม่นบ่แปดหนึ่งแปดสอง
เออหลักแปด
แปดสาม
จานหวยนี่มักเป็นจั่งซั้นล่ะ
เออ
ซื้อเบิดบ่ซื้อแต่แปดสาม
ที่จริงถือว่าถูกถูกทุกงวด
ว่ามันเป็นเลขนิมิตซื่อๆดอกเลย
ครับผมครับ
มันบ่เข้าเลขเลขเก่งเขาเจ้านะบ่จันทร์หื้อ
ครับผม
อืม
จันทร์นะ
ครับผม
เลขเก่งบ่ถูกงวดนี้เพิ่นเก่งได้ตัวใดว่าหั้น
ไป
ปู่จานห้าเลขแปด
แต่ว่านั่งคุยนั่งคุยคุยคุยไปคุยมาที่แรกให้ข่อยสองศูนย์ที่แรกน่ะ
เพิ่นว่าเลขบ่มา
นั่งโดดเหมือนคนคุย
เออสองศูนย์กับศูนย์เจ็ด
ที่แรกน่ะให้ให้ข่อยตัวนี้ล่ะ สองศูนย์ศูนย์สองล่างแปดห้าห้าแปดแปดหกหกแปด
อืมอืมแม่น
แปดเป็นเก้าเก้าหกหกเก้า
อืมแม่น
แล้วยังน่ะห้าเก้าห้าบ่
อืมเก้าห้าห้าเก้า
เก้าห้าห้าเก้า บัดนี้มาก็จะทนนั่งคุยโดนเติบแล้ว นั่งพอดีพอซักมาพอดีนั่งคุย บัดนี้มาเฮ้ยตาฮัดมันให้ตัวเดียวเพิ่นว่า
อืม
นี่ล่ะ
เก้าบ่
ตัวใด
เก้าหก ตัวเดียวเด้อเพิ่นว่าเมื่อวานนี่
อ๋อ
นั่งคุยโดนเติบพุ่นเด้แต่บ่ได้ลงคลิปที่เมื่อวานแม่บ่ได้ลงคลิปเด้
อ๋อ
ปู่ให้เลยตัวเดียวเพิ่นว่าเก้าหกเด้อเพิ่นว่าตัวเดียวเลย
อ๋อ
อืม ก่อนจะมานะเพิ่นนั่งคุยกันตั้งโดดนี่กับเพิ่นว่านเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนั่งอยู่นั่น
อืม
นั่ง พอดี
ขอเบอร์โทรอาจารย์นี่นะฮอดมื้อมาได้
พอดีพอซักมาพอดีก็เลยนั่งคุยกับพอซักต่ออีก
โทรมาได้แท้ได้ไปซื้อแหน่เนาะ
อืม นี่นะครับเนาะ
นำหลักสองเนาะ
ซองบ่ปู่
อืมหลักสองนำโลด
สอง
หลักซองเด้อ
สองมันจะสองห้าสองสี่สองศูนย์
หาจับคู่เอาเนาะครับเนาะ จับคู่ก็
สองสาม
สองท้ายสองหน้า
สอง สองศูนย์เด้อ
สองท้ายสองหน้า
สอง คันลักคันลักสองมันก็เป็นจะเป็นบนนะ
สองเก้าสิเป็นไปได้บ่
บ่บ่บ่ได้สองเก้าบ่ได้แม่
อาจารย์ลาเฮ็ดให้โลด
บ่บ่ได้เฮ็ดไรเฮ็ดหยัง
ปู่เขียนเบอร์โทรให้
บ่เขียนเบอร์โอ้เขียนเบอร์โทรให้
เขียนเบอร์
ปู่เขียนเบอร์โทรให้นะ
ว่าสิเขียนเลขให้
<laughs> เขียนเลขให้ก็ได้อยู่
เลขเลขติดปูมันติดอยู่สูงวัด
ครับ
มาตอนกันก็สีเด่นกว่าหมู่ที่สุด
ครับงวดนี้ซอง
อืม
เด่น
บ่ปูงวดนี้
เงินสอง
งวดนี้สองเดือน
คันปูเฮ็ดได้สองสองตัวหรือสามตัวนี่
ครับ
รับรองว่าผิดรวด
โอ
อ๋อ้
ครับ
นี่งวดนี้มัน
หาตัวแซวเด้อปู่
เลขมันมันมาสี่เลขงวดศูนย์กับสองมันมา
ศูนย์กับสอง
เออแต่ว่าสองมาแห้งก็เพราะว่าสองเฮ็ดมันเฮ็ดได้สอง
อืม
อ๋อ
สุดก่อนสี่มันเฮ็ดได้สามตัวเลย
ครับผมมาพร้อมมาพร้อมกันบ่ปูศูนย์กับสองมาพร้อมกันบ่มีโอกาสบ่มาพร้อมกันบ่
นี่วังกะวังได้อันห้าสิบเอ็ดกับสามแปดนั่นเอง
ครับผม
มาพร้อมกันมานำกัน
มันมา มานำกันหมดเลย
โอ้ครับ
อืม
มาพร้อมกัน
บอลนี่ว่าเป็นเลขโตโตโตมันนี่มันมีหนึ่งหาหนึ่งกับหากับสองแต่ว่าสองมันมาแห้ง
งวดนี้ปูหนึ่งกับห้ากับสองตาสองมาแห้ง
สองมาแห้ง
สองมาแห้งเด้สองจับคู่ใช่ไหมเดี๋ยว
เขียนชื่อค่ะปู่อาจารย์เขียนชื่อเขียนชื่อให้นำหน่อยค่ะ
จับคู่เดี๋ยว
บอกก็ลืมเด้
ปูปู
ยายแดงยังลืมเร็วงานหลาย
ปูมาลองจับคู่มาปูลองจับคู่จับคู่นะว่าจับคู่กับกับสองนะ
เอาเอาซื้อนั่นนะเอาโลมาซื้อนะ
โอ้ยโว้
ค่ะค่ะ
คุณปูว่ามันสองศูนย์สองห้าสองเจ็ด
แต่ว่ากันอาจารย์โลมาก็จะรู้จักเลย
สองศูนย์สองห้าสองเจ็ด
ค่ะ
อ๋อสองศูนย์สองห้าสองเจ็ดครับผม
มันมากันกับตัวหนึ่งกับสองหนึ่งคนก็
สอง อ๋อสองศูนย์สองห้าสองเจ็ดหลักสอง
มา
สองห้าก็บ่ดังสองห้าผมก็ซื้อไว้แล้ว
แต่ว่ามาอยู่
นี่
มามา
มันเข้าอยู่
นี่นี่นี่มีน้ำสิเป็นจังซี่นะมันนะแต่ว่าจักสิเป็นเลขบ่แม่นเลขแต่ว่ามัน
ครับผม
เขาเขาเขาเขียนจังซี่
ครับ
อ๋อในมีเขาเขียนไว้พร้อม
มันมันมันสิเป็นลักษณะนี้
กระเป๋า
เขาสิเฮ็ดจังซี่
ครับปู
มันสิเป็นคือจังเลขจังซี่มันเป็นมาจังซี่นะ
อ๋อ
มาจังซี่
ครับ
แล้วก็มาจังซี่มันสิเป็นจังซี่ในนิมิต
อ้าว
นั่นนิมิต
มองมองศพเด็กน้อยตายเด้
อ๋อ
อ๋อ
ตอนไปพื้อออกแล้วมันสิมีกระ มันสิมีกระดาษขาวๆแปะไว้เป็นคือจังเขาว่าระวังติดติดกันเชื้อโรคโควิดอิหยัง
อ๋อ อืม
อ๋อ
มันสิเป็นจังซี่นะ
มันจะเป็นจั่งซี้บ่ปู่อ๋อ
จักสิว่ามีอิหยัง
นี่แม่
เอา
คือเป็นจังซี่
นี่ก็เป็นจั่งซี้
ไปไว้เถอะ
อื้อ
ข้าว
หกเจ็ดแปดกลับหัว
บ่เห็นดอกต้องต้องวางกล้องหลัง
บ่กลับ บ่กล้องหน้ามันนั่นนั่นบ่
อืม มันกลับหัวแล้วข้างหน้าเจ้าเนาะมันก็กลับแล้วเนาะเขาจะเห็นบ่
บ่
วางลงโหลดเนาะ
นั่งลงโหลดแม่นะถ่ายด้วย
บ่
ได้มันบ่ได้
นี่ครับผมเนาะนี่ครับเนาะตามนี้ครับผม
นิมิตปู่ติ
แคปหน้าจอไว้เลยครับผมเนี่ยนี่ครับผมตามนี้ครับผม
ขาวขาวเนาะ
จับคู่เองนะครับเด้อทางบ้านครับผมจับคู่เองครับผมนี่
กล่องมันปรับแสงหลายหรือเปล่า
อืมเนาะ
นี่ครับปู่นิมิตได้แล้วครับผมวันนี้ก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกคนนะครับเด้อโชคดีครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เออแม่นอยู่
เจเด็ก ตอนนี้ซ้ำ อืมค่ะท่านผู้ชมสำหรับในนิมิตปู่เนาะ
นี่นี่ สังกะสีมันนั่น
เพิ่นให้มาจั่งซี้บ่เราก็ไปจับคู่เอาจั่งซี้บ่
จับคู่เอา
เป็นเก้าหรือเป็นเจ็ดพระหัตถ์
ฮะ
หกเจ็ดแปดบ่
ตัวเทิงๆ
เจ็ดแต่เนาะทั้งหมด
บนอาจสิเป็นเจ็ดก็ได้เดะล่ะ
เนี่ย
เอาค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ
แปด พันว่าแปดหกมันดังแล้วเดี๋ยวดิ
ผู้หนึ่งเพิ่
หาซื้อบ่ได้แล้ว
สำหรับตัวเลขก็ให้
นว่า
แมนแมนหาซื้อผมซื้อบ่ได้แล้วปู่
เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ